สวัสดีจ้า วันนี้ก็เป็นปีที่สองนะคะ ที่เราจะมาดูต้นคริสต์มาสนะคะทุกคน เราก็จะเริ่มซื้อไว้วันนี้นะคะ แล้วเราก็จะเริ่มจัดก่อนวันคริสต์มาสหนึ่งวันนะคะ เรามาดูกันค่ะว่ามีไซส์ไหนบ้างนะคะอ่ะจอดรถไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเลือกกันนะคะทุกคน โอ้ปีนี้พนิดาก็จะเลือกนะคะ ต้นที่อุ้ยต้นนี้ไหนสวยสวยสวย super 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 yeah สวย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 ต้นคริสต์มาสสวยนะคะ My love, this one, how you think? นี่ค่ะ เราได้ต้นคริสต์มาสแล้วนะคะทุกคน สวยมากเลยนะคะ ราคาก็น่ารักนะคะห้าเก้าเก้า